ทางนี้ก็ได้พี่น้อง มันบังเนาะพี่น้อง นี่ พี่น้อง มามาพี่น้องแก้วกันนี่แหละพี่น้อง มา แก้วพี่น้องในเมืองได้ส้มมาพี่น้องง่ายๆบักยม สบายดีพี่น้องสบายดีหรือว่าสวัสดีเนาะพี่น้อง มาพบพ้อกันเช่นเก่าเช่นเดิมพี่น้อง วันนี้ สิพาพี่พาน้องมาเก็บบักยมไปกินส้มพี่น้อง มาพี่น้อง เก็บบักยมไปกินส้ม พี่น้อง สิเก็บบักยมไปกินส้มพี่น้องมาพี่น้องแซ่บนำกันพี่น้อง อืมปูบักยมยังดกแท้พี่น้องมา เก็บไปกินส้มพี่น้อง เห็นเห็นว่าพี่น้องมันหัก มันหักลงงานหนึ่งพี่น้องบักยมมันดก เทิงเทิงล่มนะ แต่ว่า สิบ่เอาดอกอย่างนี้พี่น้อง เพราะว่ามันมันกินบ่เบิดอยู่แล้วพี่น้องสิเอาอยู่ทั้งต้นมันพี่แหละ เอาอยู่พี่แหละพี่น้อง มาพี่น้อง เป็นได้นอ หักเอาหรือบ่พี่น้อง มันคักนะ เบิ้ง อู้ หล่นพี่น้อง หักแล้วพี่น้องมันดกโคตรพี่น้อง นี่ พี่น้อง มากินส้มพี่น้องมามา แซ่บๆน้ำกันพี่น้อง ขอร้อยใจห่างพี่น้องนี่ นี่ น้อง มาพี่น้อง นี่แหละ อืม พี่น้องสดรส อืม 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 ตาตีเลยพี่น้อง อ้าวสุดยอดเปรี้ยวพี่น้องตาตีเลย มามาพี่น้อง นี่แหละของแท้ครับว่าพี่น้อง ตาตีเลย พี่น้องมามามาพี่น้อง ตักออกพี่น้อง สดๆจากต้นเลยพี่น้องบ่ต้องเว้า อืม สดโหลดพี่น้อง มา หลายอย่างพี่น้องมะม่วงสุกกะเอเล่อยู่พี่น้อง มันสิเน่าทิ่มแล้วม่วงสุกกับพี่น้องหลายโพด บอนหลายก็หลายพี่น้องมะม่วงนี่บอนบ่มีก็บ่มีอึดกินอึดอยากเนาะ บอนอึดกินอดอยากคือบ่มีหลายๆเนี่ยเนาะพี่น้อง อืม เจียวผงพี่น้อง ตาตีเลยพี่น้อง สุดยอด มาพี่น้องมา โอ้สดโหลด ตาคำเลย สุดยอดพี่น้อง คักอีหลีพี่น้องคักคักคัก บรรยากาศกับ เสียงก็สิดังแน่แหละพี่น้องทางนั้นเป็นบ่อกุ้งพี่น้อง เสียงใบพัดตีน้ำ เสียงก็สิดัง จังไดก็ขอโทษขออภัย พี่ๆน้องๆเนาะ มาพี่น้อง เห็นแล้วก็ขอฝากติดตามชมในเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พี่น้อง พอได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปพี่น้องให้ได้ได้มึงได้ชมพี่น้อง แก้วพี่น้อง โอ้ สุดยอดพี่น้องความเปรี้ยว เปรี้ยวคักอีหลีพี่น้องเอ้ย จะใครผู้ใดมักเด้กิน ประหยัดก็สิบ่ไหวคือกันดอกพี่น้องมาเจอนี่ ลองมึงพี่น้อง ขนาดมักน้อยๆเด้นี่ อืมแต่ละสุดขีดพี่น้องเอามานี่ มันใหญ่สุดเสียซ้ำปูปูมือนี่พี่น้อง ทานบานมากน้อย ปัดโต คักอีหลีพี่น้อง อยากเอาไปเวลาเป็นเวียกเป็นงานเนาะพี่น้อง เวียกเป็นงาน งานบ้านเฮาพี่น้องงานดอกงานดองบ้านเฮานี่เด้ อยากให้มีตัวนี้ งานบุญงานหยังพี่น้อง พวกใดเมาเมามักเมาพี่น้องเอาตัวนี้ไปนี่ สุดยอด พอปัดกันกับบักนาวเลยพี่น้องนี่ สุดยอด โอ้ โอ้ ชื่นตานอนเลยพี่น้อง บ่ไหวแล้วพี่น้อง เปรี้ยวแห้ง บ่ไหวเลยบ่จอยสิบ่พื้นตัวเองเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ ขอฝากพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้แหน่เด้อพี่น้อง ที่เข้ามามึงมาชมเนาะขอขอบคุณเมิดสุขูสุคนเนาะพี่น้อง ขอให้อยู่ดีมีแห้งเมิดสุสุเออนั่นเมิดสุสุเออเมิดสุคนเนาะพี่น้อง เพชรพี่น้องเว้ายังบ่อยากอันนั้นอยู่ เพชรแห้งอ่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ ลาก่อนพี่น้องสบายดี